พี่น้องเอ้ย ก็ ขอคารวะทุกท่านนะครับผู้รักชาติรักบ้านรักเมืองทั้งหลาย ความจริงวันนี้ก็ จะมาพูดสั้นๆแล้วก็จะเดี๋ยวจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าเป็นวาระที่สำคัญความจริงมันสำคัญทุกวัน เราก็สู้กันมาอย่างยาวนาน แล้วก็สิ่งที่เราสู้มาเนี่ยมันปรากฏผลเป็นจริงขึ้นทุกวันใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่า ดังนั้นในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น จากสิ่งที่เราร่วมกันต่อสู้ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมเรียนก็คือมันเป็นจริงขึ้นทุกวัน และวันนี้มันก็มีหลายเรื่องหลายราวมากที่มันเกิดขึ้นจนสถานการณ์ล่าสุด การเผชิญหน้ากันระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชา ต้องบอกว่ารัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชานะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้ปะทะกันนะครับใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าเราไม่ต้องการเห็นสงครามใช่หรือเปล่า เราไม่ต้องการเห็นประชาชนปะทะกันใช่หรือเปล่า แต่เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของบ้านเมืองคนที่ทำหน้าที่ต้องทำหน้าที่ใช่หรือเปล่า นะครับดังนั้นจุดยืนเราต้องชัดเจนนะครับพี่น้องเพราะว่าสงครามไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครเลย นะครับรัสเซียกับยูเครนวันนี้ก็ไม่สงบ ตะวันออกกลางวันนี้ยังเหม็นกลิ่นคาวเลือดเต็มไปหมดเลยปากีสถานกับอินเดียก็ยังไม่รู้ว่าจะจบกันมายังไง แต่สิ่งหนึ่งเหนืออื่นใดทุกครั้งที่สงครามเกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของคนไม่กี่คน และผมเชื่อว่าครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พี่น้องก็จะเห็นก่อนหน้านี้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็เห็นชัดเจนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากความล้มเหลวของรัฐบาลใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ช่องบก นะที่แนวชายแดนเนี่ยไม่ใช่วาระปกติ ไม่เรื่องใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นใช่หรือเปล่าพี่น้อง มันเป็นกระบวนการในการที่วางแผน ด้วยสถานการณ์เงื่อนไขภายในประเทศที่รัฐบาลมีคะแนนเสียงที่ตกต่ำลง จากนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีวุฒิภาวะในการนำประเทศนี้ไปสู่เป้าหมาย ไม่สามารถนำประเทศนี้ไปสู่เจตจำนงที่ประชาชนต้องการได้ล้มเหลวในทุกด้านใช่หรือเปล่า ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนี่ชัดเจนมากวันนี้ไปดูร้านรวงทั้งหลาย ปิดกันเป็นทิวแถวคนตกงานคนว่างงานไม่มีงานทำไร้อาชีพกันเต็มไปหมดหนี้สินครัวเรือนสูง อันนี้คือความเป็นจริงประการหนึ่ง นะครับการค้าระหว่างประเทศก็ถูกอเมริกาขึ้น ภาษี จนไม่สามารถส่งออกได้ในขณะนี้ นะครับ มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแล้วก็กิจการ หลายส่วนที่จะตกในมือของนายทุนทั้งหลาย วันนี้บ้านเราเนี่ยผมพูดย้ำโดยตลอดว่าปัญหาใหญ่ ไม่ว่าจะสงครามจะเกิดขึ้นกี่ครั้งก็สุดแท้แต่ซึ่งแน่นอนที่สุดเราไม่เห็นด้วยกับสงครามแต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อสงครามจบลงนี่เราจะอยู่กันยังไง เพราะวันนี้ทรัพย์สิน ของประเทศนี้มันตกอยู่ในมือนายทุนของทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นใต้ดินบนดินบนอากาศบนอวกาศวันนี้ถูกกลุ่มทุนมันยึดครองหมดแล้ว แล้วคนที่ยึดครองก็คือว่ากลุ่มทุนที่อยู่ใกล้ชิดกับรัฐบาลในเวลานี้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องไม่ลืม น้ำมันก๊าซไฟฟ้าพลังงานทั้งหลายกิจการสาธารณะที่เป็นของรัฐวันนี้ถูกยึดกุมในกลุ่มทุนเกือบทั้งหมด วันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายเรามีชีวิตอยู่ในวันนี้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนเดินดินกินข้าวแกงรับค่าแรงขั้นต่ำหรือนักวิชาการสื่อมวลชนทั้งหลายวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพียงแค่ทำให้นายทุนมันมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้นเอง นี่คือความเป็นจริง แต่เราต้องปลดปล่อยตัวเราให้พ้นจากวิกฤตเหล่านี้ได้เราก็ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ด้วยตัวเราเองใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่า มันรัฐบาลที่เป็นปัญหาเราก็ต้องจัดการกับรัฐบาลใช่หรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหากับประเทศชาติเราต้องวิเคราะห์ต้องสังเคราะห์และจัดการเรื่องนั้นเป็นเรื่องๆนะครับแต่ถ้ามันมีหลายเรื่องเราก็แบ่งงานกันทำใช่หรือเปล่าพี่น้อง เรื่อง เหตุการณ์ที่ชายแดนก็เช่นเดียวกันผมเรียนแล้วว่าวิเคราะห์แล้วดูแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาทั้งหมดมันอยู่กันอย่างปกติมาหลายสิบปีไม่ต้องพูดถึงในอดีตที่ผ่านมาที่ประเทศไทยได้เข้าไปช่วยเหลือ ประเทศกัมพูชาในอดีตที่ผ่านมายุคสงครามฆ่ากันตาย Killing Field ในอดีตที่ผ่านมาตายกันเป็นล้านๆเขมรสามฝ่ายสี่ฝ่ายที่ทะเลาะกันท้ายสุดประชาชนอยู่ไม่ได้ต้องอพยพเข้าสู่ประเทศไทยพี่น้องยังจำได้ไหม ประเทศไทยก็โอบอุ้มช่วยเหลือใช่หรือเปล่า แต่ทุกครั้งกัมพูชาก็หักหลังเราโดยตลอดใช่หรือเปล่า แต่ย้อนหลังกลับไปสมัยพระนเรศวรที่ตัดคอพระยาละแวกเอาเลือดมาล้างเท้าพี่น้องยังจำได้หรือเปล่า นี่คือปรากฏการณ์ของชนชั้นนำแต่นี่เราไม่ใช่ไปทะเลาะกับชาวบ้านใช่หรือเปล่าพี่น้อง มนุษยชาติทุกคนควรอยู่ร่วมกันอย่างสันติใช่หรือเปล่า แต่สันติไม่เกิดขึ้นตราบใดที่มีรัฐบาลชั่ว ตราบใดที่มีรัฐบาลเฮงซวยใช่หรือเปล่าพี่น้อง ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นบอกว่าเป็นการฉัดฉาก เพื่อที่ลบล้างความไม่เอาไหน ของรัฐบาลแต่ละฝ่าย ผมมีพรรคพวกเพื่อนพ้องที่เป็นสภาแรงงานในฝั่งของกัมพูชาก็มี ที่เขาไม่พึงพอใจต่อระบอบฮุนเซน จำนวนมากเช่นเดียวกันแล้วก็ฮุนมาเน็ตก็ใช่ว่าเป็นที่ต้องตาถูกใจของชาวกัมพูชาใช่หรือเปล่า ก็เดินประท้วงขับไล่อยู่ทุกวันเช่นเดียวกันไม่แตกต่างจากบ้านเรา ดังนั้นสองตระกูลนี้ตระกูลฮุนกับซุนเจียนก็ มีตกอยู่ในวาระเดียวกันก็คือวาระที่ต้องการเอาตัวรอด เพียงแต่ว่า ระบอบฮุนเซนนั้นได้ปกครองประเทศมาอย่างยาวนานและวางระบบระบอบไว้ค่อนข้างที่ชัดเจนประเทศไทยระบอบทักษิณชั่วครั้งชั่วคราว นะครับทำเองบ้างไอ้คนอื่นทำเองบ้างมันก็ไม่ปฏิติประต่อแต่อย่างไรก็แต่วันนี้ จากความไม่เอาไหนทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาเพื่อให้คะแนนเสียงของตัวเองนั้นพุ่งขึ้นโดยไม่สนใจว่าพี่น้องประชาชนทหารหาญจะล้มตายยังไงไม่สนใจว่าประชาชนทั้งสองฝั่งจะล้มตายยังไงไม่สนใจว่าธุรกิจชายแดนจะพังภาพไปยังไง เพียงแค่ตัวเองรอดเท่านั้นเอง พี่น้องเชื่อแบบนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุบังเอิญใดๆเลย เราก็รู้วันนี้ทักษิณกำลังจะเจอกับอะไร หมอวรงค์ก็พูดแล้วใครหลายคนก็พูดแล้ววันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ที่จะถึงนี้สถานการณ์ทางการเมืองมันสุกงอมขึ้นเรื่อยๆและวันนี้ในแถวชายแดนทหารก็ประกาศแล้ว แม่ทัพภาคที่สองภูมิธรรมบอกว่าจะปลดแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพภาคที่สองประกาศชัดเจนว่าจอมทัพมีพระองค์เดียว นัยยะคืออะไรพี่น้อง นัยยะก็คือกูไม่ฟังมึง ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ล่าสุดจะเจรจาเนี่ยแนวชายแดนประกาศปิดกั้นแนวชายแดนแล้ว ประกาศกฎอัยการศึกการประกาศกฎอัยการศึกก็คือว่าคนอื่นจัดการไม่ได้ต้องทหารอย่างเดียวใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เพราะเขาไม่สามารถทนได้ผมเชื่อว่าทหารก็ไม่ต้องการให้เกิดสงครามใช่หรือเปล่า แต่ว่าการทำสงครามนั้นเมื่อมันมีเหตุจำเป็นในการปกป้องไว้ซึ่งอธิปไตยซึ่งทหารก็ยอมไม่ได้ เพราะก็ถูกสอนมาแบบนี้เป็นรั้วของชาติก็ต้องทำหน้าที่ในเสียงเหล่านี้บางครั้งอาจจะเขาอาจจะไม่เต็มใจที่ต้องทำแต่เพื่อชาติบ้านเมือง ที่ปู่ย่าตาทวดบูรพมหากษัตริย์อดีตแต่ผ่านมาเนี่ย สู้รบปกป้องแผ่นดินนี้จะเลือดท่วมท้องช้างกว่าจะมีแผ่นดินให้เราอยู่เนี่ย และนักการเมืองจันไรมาทำให้แผ่นดินต้องสูญหายไปเพราะเชื่อว่าเราก็ยอมไม่ได้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่า ดังนั้นบทบาทภารกิจของกระบวนการภาคประชาชนวันนี้ที่เราประกาศที่มาเจอกันเนี่ยความจริงเนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็อยู่ชุมพร นะเพิ่งถึงรถไฟเมื่อเช้านี้เดี๋ยวเสร็จนี้ก็จะไปต่อแต่ด้วยภารกิจที่สำอยากจะมือยืนยันตัวตนกับพี่น้องให้เห็นว่า ยามที่ชาติบ้านเมืองมีปัญหาบรรดาพี่น้องสหภาพแรงงานกระบวนการแรงงานเราไม่ได้ทอดทิ้งประเทศไทย เราไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนเราร่วมเคียงข้างต่อสู้กับพี่น้องมาโดยตลอดพี่น้องคงจำได้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ประกาศกันให้ตาแจ้งไปเลยว่า ถ้ารัฐบาลยังอยู่กันแบบนี้นำพาประเทศไปแบบนี้นำพาประเทศไปสู่ความหายนะชิบหายในอนาคตข้างหน้าความยากจนความเดือดร้อนเต็มทั่วแผ่นดิน ยางพารากิโลละ สามสี่สิบบาท ปาล์มโลกิโลกรัมละสามบาทในขณะนี้ ข้าวเปลือกกิโลละห้าบาท มันสำปะหลังอ้อยสารพัดที่ราคาตกต่ำโดยที่รัฐบาลไม่ใส่ใจแก้ไขปัญหาเลยในขณะนี้ เป็นหนี้เป็นสินเต็มไปหมดแล้ว พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่จะอยู่ยังไงความล้มเหลวเหล่านี้นำมาสู่เรื่องของการสร้างสถานการณ์ในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ดังนั้นพี่น้อง ที่รักทั้งหลาย วันนี้จึงเป็นวาระที่สำคัญเมื่อเราไม่สามารถพึ่งพารัฐบาลได้ ก็เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนใช่หรือเปล่า หน้าที่ของปวงชนชาวไทย กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ว่าเรามีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติใช่หรือเปล่า มีหน้าที่ในการกำจัดคนชั่วให้พ้นไปจากแผ่นดินใช่หรือเปล่า เมื่อรัฐธรรมนูญมันบัญญัติไว้เช่นนี้เราก็ต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญใช่หรือเปล่า เมื่อเราคาดหวังจากใครไปได้เราก็ต้องพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยกับพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของเราที่ยืนเคียงข้างมาโดยตลอดใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้น เป็นกำลังใจให้แก่กัน แล้วผมก็มีความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เรากระทำมันโดยตลอดและผมเชื่อว่าเวลาชาติบ้านเมืองมีปัญหาคงไม่ใช่แค่ครั้งนี้ ครั้งหน้าครั้งต่อๆไปและผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าลูกหลานเรา ก็จะเข้าใจและตระหนักว่าสิ่งที่เราทำนั้นประโยชน์เพื่อใคร ดิ้นรนฝวนฝายทุกข์ยากแสนสาหัสบางคนต้องติดคุกติดตาราง กับการต่อสู้กับไล่คนชั่ว แต่ท้ายที่สุดตัวเองต้องติดคุกซะเอง นี่คือประเทศไทยคอร์รัปชันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในขณะนี้ ผมส่งสัญญาณไปถึงคุณณัฐพรโตประยูร เรียกร้องเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมคุณคุณณัฐพรก็เดินอยู่ในประเทศนี้ไม่ได้หลบหนีไปไหน แต่หลังจากที่ยื่นหนังสือเพื่อจะทำการต่อพรรคการเมืองหนึ่งเพื่อที่จะเห็นว่ามันไม่สามารถทำหน้าที่ได้ต่อไปท้ายสุดคุณตัว คุณณัฐพรก็ถูกจับกุมโดยทันทีทันใดไม่ให้ประกันตัว ในขณะนายโทษติดคุกติดตาราง ศาลตัดสินแล้วปรากฏว่าไม่ติดคุก ผมไม่รู้ว่าคุณณัฐพรทำอะไรไว้บ้างแต่ว่าชี้ให้เห็นว่ามันไม่มีความยุติธรรมเขาเดินอยู่ในประเทศตลอดจับเมื่อไหร่ก็ได้ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าจับวันแรกที่คุณณัฐพรไปยื่นหนังสือก็ได้ใช่หรือเปล่าแต่ทำไม พอการเมืองเป็นแบบนี้นักการเมืองสั่งการท้ายสุดกระบวนการมันเดินตามนักการเมืองเลวนักการเมืองชั่วหมดเลย และวันนี้สังคมไทยเราจะพึ่งพาใครนอกจากพวกเรากันเอง สร้างกระบวนการพี่น้องประชาชนให้แกร่งปลุกคนให้ตื่นขึ้น ให้ตื่นรู้ว่าวันนี้เรากำลังสู้กับอะไร วันนี้เรากำลังอยู่กับรัฐบาลแบบไหน แล้วจะเราปลดปล่อยตัวเราให้พ้นจากขุมนรกนี้ได้ยังไง เราจะปลดปล่อยประเทศชาติให้มีความอธิปไตยมีศักดิ์ศรี สมดังกับที่บรรพบุรุษบูรพมหากษัตริย์ได้ต่อสู้ปกบ้านเมืองนี้ได้อย่างไรเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนผมว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วร่วมมือกันและผมเชื่อว่าชัยชนะจะเป็นของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนขอบคุณครับ